ฮัลโหล ชาวแก๊งวัยรุ่นนอนดึก ตื่นกันหรือยังครับ ก่อนอื่นเลย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunJudJud ช่องที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกอนิเมะ นิยาย ซีรีส์ แบบโคตรจะง่ายและโคตรจะฮา ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งดูเองให้ตาแฉะ วันนี้เราจะมาลุยกับภาคที่ทุกคนรอคอยภาคที่โคตรจะหฤโหด มันคือดาบพิฆาตอสูร ภาคฝึกเสาหลัก แค่ชื่อก็รู้แล้วว่างานนี้มีน่วม หลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่มาฝึกฝึกกันนิดหน่อย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้ามันง่ายขนาดนั้นจะมาให้ผมเล่าทำไม นี่มันคือการฝึกที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เอาละเตรียมตัวให้พร้อม ไปลุยกันเลย หลังจากที่พวกพี่น้องนักล่าอสูรทั้งหลาย รอดตายจากศึกหมู่บ้านช่างตีดาบ มาได้แบบเฉียดฉิว ถึงเวลาที่ต้องมาอัปเกรดตัวเองให้ไปถึงจุดสูงสุดแล้ว และคนที่รับหน้าที่เป็นครูคนแรกก็คือ เทนเงนอุซุย อดีตเสาหลักเสียงที่โคตรจะชั่วฉาด บอกเลยว่าแค่การวอร์มร่างกายก็ทำเอาทุกคนถึงกับต้องลงไปกอง อุซุยบอกเลยว่า แค่ยืดเส้นยืดสายให้กล้ามเนื้อทำงานก็พอ แต่สิ่งที่เขาให้ทำมันคือการวิ่งรอบคฤหาสน์100 รอบ พร้อมกับแบกท่อนซุงขนาดใหญ่ นี่มันยืดเส้น หรือจะฆ่ากันก่อนออกศึกครับพี่ ไม่พอ พี่แกยังบอกอีกว่า การฝึกเนี้ยต้องใช้ความฉูดฉาด ถ้าไม่ฉูดฉาดคือไม่ผ่าน โอ้โห เงื่อนไขเยอะกว่าหาแฟนอีก ผ่านด่านความฉูดฉาดของอุซุยมาได้ ก็ต้องมาเจอกับมิตสึริคันโรจิ เสาหลักความรักที่ทุกคนลงความเห็นว่าน่าใจดีที่สุด แต่ใครบอกมิตสึริคือโคตรแม่ไม้ตาย นางสอนการเคลื่อนไหวแบบยืดหยุ่นที่ทำให้ร่างกายสามารถพลิกแปลงได้เหนือจินตนาการ แต่การจะฝึกกับเธอได้คือต้องต่อยกับเธอให้โดน คุณคิดดูสิครับ ขนาดเทพอสูรยังตามนางไม่ทัน แล้วพวกนักล่าอสูรหน้าใหม่จะไปทำอะไรได้ ทุกคนโดนนางตบหัวเหม็งกันเป็นแถบๆ หัวนี่แดงไปหมดเหมือนทาลิปสติกเลย แล้วนางก็ยิ้มหวานๆแล้วบอกว่า โอโอ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ โอ้โห แม่คุณ หน้านิ่งๆ ก็กลัวแล้วครับ ออกมาคือเสาหลักที่โคตรจะน่าสงสาร มุอิจิโร่โตคิโตะเสาหลักหมอก การฝึกกับเขาเนี่ย ดูเหมือนจะง่าย แต่จริงๆ แล้วยากกว่าการนั่งทำข้อสอบเลข การฝึกของมุอิจิโร่คือการหาทางจับตัวเขาให้ได้ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด การฝึกของเขามันคือวิ่งไล่จับ แล้วคุณคิดดูสิครับ มุอิจิโร่เนี่ย โคตรจะเหมือนวิญญาณอยู่ๆก็โผล่มา แล้วก็หายไป บางทีก็ยืนอยู่ตรงหน้า แต่พอจะเอื้อมมือไปจับ ก็กลายเป็นหมอกหายไปแล้ว พวกนักล่าอสูรทุกคนเนี่ยเหมือนคนบ้าวิ่งไล่จับอากาศกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง บางคนถึงกับร้องไห้ออกมา เพราะไม่รู้จะจับตรงไหน และนี่คือจุดสูงสุดของความหรัดโรด เกียวเมฮิเมจิมะ เสาหลักหิน พี่ใหญ่ที่ทุกคนเกรงใจ การฝึกของเขาคือการแบกหิน ย้ายท่อนซุง และนั่งสมาธิใต้สายน้ำตก แค่นี้ก็ฟังดูเหมือนจะตายแล้วใช่ไหมครับ แต่ความพีคคือ พี่แกสั่งให้แบกหินขนาดเท่าตู้เย็น แล้วให้เดินขึ้นลงเขา ท่อนซุงที่ต้องย้ายก็ใหญ่กว่าตัวคน แถมยังต้องไปนั่งสมาธิใต้กระแสน้ำตกที่เหมือนมีคนเอาน้ำทั้งมหาสมุทรมาเทใส่หัวคุณ นี่มันการฝึกนักล่าอสูรหรือการฝึกนักเพาะกายครับ แล้วเกียวเมก็ยังร้องไห้ตลอดเวลาอีกด้วยนะ เหมือนพี่แกก็ทรมานใจที่ต้องเห็นลูกศิษย์ทรมาน โอ้ยสงสารก็สงสาร แต่ก็สงสัยว่าพี่จะไม่หยุดร้องไห้หน่อยหรอครับ มาถึงเสาหลักคนต่อไปที่ปากร้ายแต่ใจอาจจะดีก็ได้มั้ง โอบานายอิกุโร เสาหลักอสรพิษ การฝึกของเขานั้นเน้นไปที่การเคลื่อนไหวที่โคตรจะไร้เสียง เขาสอนให้พวกนักล่าอสูรทุกคนคลานไปตามพื้นดินในป่าไป โดยห้ามส่งเสียงแม้แต่น้อย และที่สำคัญถ้าเขาได้ยินเสียงอะไรก็ตาม เขาจะลงโทษ ซึ่งการลงโทษของเขานั้นก็ไม่ใช่เบาๆ เขาจะไล่ต้อนพวกคุณเหมือนสัตว์ประหลาดในป่า แล้วก็ใช้วิชาของเขาจัดการ ทุกคนต้องคลานไปตามพื้นดิน จนเข่าถลอกปอกเปิก แต่ก็ต้องทน เพราะถ้าโดนจับได้ก็คือไปต่อไม่ได้ โถพี่อิกุโร ใจดีกับน้องๆหน่อยครับ และมาถึงจุดพีคที่สุด เสาหลักที่อารมณ์โคตรจะร้อนซาเนมิชินาสึกาวะ เสาหลักวายุ การฝึกของเขานั้นง่ายๆ แต่โคตรตาย คือสู้กับเขาด้วยดาบไม้ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด สู้กับเสาหลักวายุด้วยดาบไม้ ซึ่งแน่นอนว่าพวกนักล่าอสูรเนี่ย คือโดนอัดจนน่วมกันเป็นแถว Tanjiro เองก็โดนอัดจนหน้าบวมไปหมด ทุกคนโดนซาเนมิใช้ความโมโหเป็นพลังอัดแบบไม่ยั้ง แต่ความพีคคือซาเนมิเองก็ไม่ได้อยากทำ แต่ด้วยหน้าที่เขาก็ต้องทำ มันเหมือนกับว่าเขาคือตัวร้ายที่ทำทุกอย่างเพื่อฝึกให้พวกนี้แข็งแกร่ง เพื่อให้ไปสู้กับอสูรได้ โอ้ยชีวิต นี่มันการฝึกหรือการทรมานร่างกายกันแน่ครับ และมาถึงเสาหลักที่เหมือนกับหลุดโลกนะในหน่วยกิยูโทมิโอกะ เสาหลักวารี แต่เรื่องราวของเขานี่แหละ พี่โคตรจะซึ้ง กิยูถูกเข้าใจผิดว่าหยิ่งเข้าถึงยากไม่ยอมพูดกับใคร จนทุกคนรุมเกลียด แต่ความจริงแล้วเขาแค่คิดว่าตัวเองไม่สมควรได้เป็นเสาหลัก เพราะในอดีตเพื่อนของเขาต้องสละชีวิตเพื่อให้เขาได้รอดมา และสิ่งที่ Tanjiro ทำก็คือการเข้าไปพูดคุย เข้าไปทำความเข้าใจ และทำให้กิยูเข้าใจว่าสิ่งที่เพื่อนเขาทำนั้นคือความเสียสละไม่ใช่ความผิดของกิยู เป็นไงครับ โคตรจะกินใจ เหมือนหนังชีวิตเลยใช่ไหมล่ะครับ และในที่สุดหลังจากผ่านการฝึกโคตรโหดจากเสาหลักแต่ละคนมาได้ พวกเขาก็มาถึง The Sanctuary ใช่ครับ มันคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สงบสุข ทุกคนรู้สึกเหมือนได้มาเกิดใหม่ ได้หลุดพ้นจากความทรมาน ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันคือเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรนะ ความสงบสุขมันจะอยู่กับเราได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นแค่การเริ่มต้นการอัปเกรดตัวเอง เพื่อให้พร้อมรับมือกับศึกที่กำลังจะมาถึง ศึกที่โคตรจะใหญ่ โคตรจะโหด และอาจจะไม่มีทางรอดกลับมาได้ โอเคครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับกับดาบพิฆาตอสูรภาคฝึกเสาหลัก ที่ไม่ได้มีแค่ฝึก แต่มีเรื่องราวโคตรจะซึ้งและโคตรจะฮา ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง SunJudJud ด้วยนะครับ และที่สำคัญ คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าอยากให้ผมสรุปเรื่องอะไรอีก เรื่องหน้าจะได้จัดให้แบบจัดเต็ม แล้วเจอกันใหม่ Sun Judjud จูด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 